ครับ
สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 นะครับเมื่อนี้มาแนะนำนะครับ ลูกค้าเพิ่นซื้อรถเกี่ยว DC 93G มาโดนแล้วล่ะครับ ประมาณ 3 เดือนที่แล้ว <laughs> ไปซื้อเงินสดนะครับ คุณพ่ออุทัยอยู่บ้านหนองม่วงตำบลผักแพรวอำเภอกันทรารมย์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษเมื่อนี้เลยมาแนะนำวิธีการใส่งานเพิ่นนะครับ มาพาเพิ่นขับนั่นแหละ <laughs> DC 93G คิดนะครับ รถผมพ่อมาซื้อเงินสดนะครับ1,300,000มาตรฐานครับ สองแถมสองรถพ่วงนะครับ <laughs> พูดครับรถหน่อยเราก็มีเด้ พอยีแตนโยจะพาไปเบิ่งครับ ครั้งแรกเลยนะครับเราว่าถาแต่เขาหลายเราว่า ถาแต่เขาหลาย <laughs> 3-4 ทุ่มก็ได้ทาแล้วว่าเราเลยซื้อเองเลยนะครับ DC 93G นะครับ สำหรับ DC 93 ตอนนี้เหลือแต่รถกระสอบนะครับ รถอุ้ม บ่เหลือแล้วนะครับ <laughs> มีแต่70นะครับ แนะนำโดยป้าเดชนะครับ คือสิบ่ได้ย่างลงไปนำขี้ตมหลาย <laughs> ครับเนี่ยงานนี่แหละครับพูนคันหนึ่งไกลๆหมดนะครับคูโบต้าคือกัน สำหรับ DC 70 ตัวอุ่มนะครับลูกค้าเก่าใส่ เกรด A นะครับใส่เงินดาวอยู่35,000นะครับ งวดปีละ170,000 180,000นี่แหละงวดใหญ่เดือนละ3,000นะครับ สำหรับลูกค้าเก่าเกรด A นะครับ ลูกค้าใหม่กับดาวไลน์เนี่ยนะครับ274,000นะครับใส่เงินนะครับ งวดแต่ว่างวดมันก็จะถูกลงนะครับเพราะมันเป็นดาวอยู่30%นะครับงวดก็อยู่ประมาณ150,000 160,000นี่แหละนะครับ เป็นบ่ทันได้ชำนาญก็เลย ไปบ่ทันเร็วนะครับป้าเดียดใส่3รอบบางหันนี่แล่นว่ามันฝ้าขาดนะครับ <laughs> เขามันสั้นนะครับมีลมเนี่ยอยู่นี่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่า93นี่ ข้อใหญ่นะครับช่วงล่างใหญ่ ครับเครื่องใหญ่ครับแต่ว่าหน้าเกี่ยวซ้ำ70นะครับ มันก็เลย แล่นหันๆบ่มีปัญหานะครับกลืนบึบๆๆไปเลยบ่ต้องย่ำ <laughs> ครับ เอาบ่เบิดว่าซั่นอ้ายเพิ่น บ่มุมเกี่ยวคือเก่าแล้วว่ะ นะครับ รถอีแตนเพิ่นเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับเพิ่นซื้อมา280,000ว่าซั่นดำได้พร้อมเด้ครับนั่นน้อยๆนั่น ฟาง เดิมๆที่มาจากโรงงานนี่มันจะบ่ลงกลางร่องนะครับ ส่วนมากมันจะลงมานี่ครับเห็นบ่มันจะลงมาฝั่งซ้ายหลาย ต้องไปต่อปลายมันออกอีกนะครับ เพื่อให้มัน ลงกลางครับเพื่ออัดฟางอัดหยังมันจั่งสิง่าย แต่ผู้ใดบ่เอาฟางก็ดีครับเพราะว่าเราก็ไถกลบไปเลย อีกจักรอบครับ มื้ออื่นนี่ส่งของพี่อมรินทร์นะครับอยู่ตะเกา นะครับ บ้านรุ่งแสงจันทร์นะครับตำบลตะเกาอำเภอน้ำขุนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสี <laughs> มาทานผุนผู้เกี่ยวกับเกี่ยวนะครับ มาแล้วเขาสั้นแล้วแลน เร็วขึ้นนะครับ เทื่อแรกได้ครับเนี่ยที่เรา เทื่อแรกที่เราขึ้นครับนะครับคุณพ่อเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตู้แช่ไอติมนะครับ ไอศกรีมเฮานี่ล่ะนะครับขาย <laughs> เบิ่งท่านผู้ชมมาให้กำลังใจครับ <laughs> เหยียบไปเลย <laughs> บ่เป็นหยังครับเขาเจ้าของอย่าไปซีเรียส <laughs> เอานะครับ มือใหม่ธรรมดาครับมือใหม่เอาหันได้ชินนะครับ ดันใส่อย่างเดียวเลยนะครับเอาเดี๋ยวเซลกาจะพาไปเบิ่งรถขนเขาเรานะครับ มาทานแห้งเลย เห็นมื้อเช้านี่ ก็เลยสอเพิ่นนะครับว่าเพิ่นซื้อมาจากบาทซื้อมาแต่ไสนะครับ 280,000ว่าซั่นคุณพ่อเราว่าขับเคลื่อน4ล้อ032นี่มาแต่ทางไหนเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่ามีทะเบียนบ่นะครับก็น่าจะจดได้นะ เพราะว่ามีเครื่องมีคัสซีคือกัน ครับ คนดำ เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ ZT 155พัด มาทานแฮง ไฟหน้านี่ว่ามันมินิคูเปอร์ มีไฟเลี้ยวอยู่วงนอกครับนี่ครับนี่ไฟเลี้ยว แน่นอนแฮงไฟ daytime ก็มีสตาร์ทมือครับ โอ้มีอันนี้พร้อมตัวนี้ มาทานแฮงครับ เบิ่งปั๊มยกดำครับ ปั๊มน้อยๆ เข้าท่าปานเรือเว้ย โอ้สุดยอดครับสุดยอด ในราคา 280,000 โอ้หุ่นขับเคลื่อน4ล้อ5เกียร์นะครับ <laughs> โอ้ยถอยเสียอยู่พี่ <laughs> เกียร์ใหม่ตัวนี้ โอ้สมราคาครับ สมราคา 200,000 พอดีครับพอดีใส่ น่าจะได้2อุ่มอยู่นะครับ นี่2อุ่มรถ เกียวนี่แหละครับ93นี่แหละพอดีเต็มละ <laughs> ไฟถ่าย LED นะครับต่อ ลากพ่วงได้นะครับ ว้า มาตรฐานแฮง <laughs> นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เกี่ยวเพิ่นบ่รับจ้างนะครับเพิ่นเกี่ยวแต่ของเจ้าของแต่กับของพี่น้องนะครับ ประมาณ200ไร่ว่าซั่นแล้วว่าคุณพ่อเพิ่น <laughs> สำหรับลูกค้า ท่านใดที่สนใจสิตีเทิร์นนะครับ ตีเทิร์นมักรุ่นใดนะครับ จัดให้ได้เบิดนะครับ <laughs> ค่างวดบ่ค่างวดได้เบิดนะครับ ค่างวดอยู่กับเทิร์นให้ได้เดี๋ยวปิดให้นะครับเพราะว่าสิเป็นยี่ห้อใดนะครับ สำคัญคือมีเล่มทะเบียนนะครับถ้าเป็นรถพวกรถไถฟอร์ดที่จดประกอบนะครับ มีเอกสารซื้อขายนะครับผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองให้ว่า เป็นรถเฮาอีหลีนะครับก็สามารถตีเทิร์นได้นะครับบ่มีปัญหา <laughs> ว่าแต่อยากได้รุ่นใดนะครับ จังโทรมาสอบถามเซลกาก็ได้เบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปเลยนะครับ เพื่อ หาบ่เห็นนะครับ หรือ มันยังค้นหาง่ายเนาะ <laughs> สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์ไหมรถเกี่ยวข้าวไหมโดรนการเกษตรนะครับรถขุด สินค้าทุกอย่างของคูโบต้านะครับ ขายเบิดครับ <laughs> เนี่ยนะครับ แนะนำโดยป๋าเดช รีบไปเลยนะครับหัวแล้วตีโค้งมาเลย มาทาน <laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพด มื้อนี้บ่ได้ย่างลงไปถ่ายให้เบิ่งครับน้ำไหล <laughs> อยู่บ่ไกลบ่ไกลโชว์รูมนะครับ ประมาณ 11-12 โลนี่แหละ ออกมา สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับถ้าเซลกาบ่ได้ไปส่งรถนะครับ ก็จะออกไปแนะนำแนวนี้ละนะครับมื้อนี้ว่างนะครับมื้อนี้ว่างมื้ออื่นนี่ส่งอยู่ตะเกาก็อาจจะเบิดมื้อนะครับ ของพี่อมรินทร์ LC018 SP นะครับกับผานไถลึกยังแกนโลกไอ้เป็นเอาสองอย่างนะครับใบมีดผานพ่วน ส่วนรายละเอียดการดาวเดี๋ยวเซลกาแจ้งอีกรอบนึงนะครับ มื้ออื่นไปส่งรถพุ่นละนะครับ ดาวหลายอยู่นะครับ <laughs> เฮ็ดมันเป็นร้อยไร่พุ่นแล้ววะ ลูกค้าโปรมันสำปะหลังนะครับ สามารถนำมาลดดอกเบี้ยได้ 0.5% นะครับ ถ้าปลูก 10 ไร่ขึ้นไป ก็สามารถเลือกที่จะบ่เอางวดย่อยได้นะครับ แต่ก็ต้องบวกดอกเบี้ยขึ้นไปอีก 0.5%คือเก่า <laughs> นะครับ มาทาน <laughs> นะครับ เอานะครับพ่อหอมปากหอมคอนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้สินค้าคูโบต้านะครับบ่ว่าแต่รถแทรกเตอร์รถหยังกะสร้างครับบ่ขายแต่อะไร <laughs> นะครับ โทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับ หรือสิ add ไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับ บ่ซื้อบ่ว่านะครับ ยินดีให้คำปรึกษา นะครับ นี่ก็เกี่ยวลึกเกี่ยวลึกยังแกนโลกคือกันนี่ <laughs> ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับมื้ออื่นนะครับ คลิปนี้สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ